ฝนตกกับเข้าสวนนะคะเมื่อนี้มาเลยลุยมาสิมาเจอหยัง เกษตรสวนผสม ผสมอีหลี <laughs> เดี๋ยวจะพาเบิ่งนะคะ มา ฝนตกปล่อยๆได้นี่ เดี๋ยวยังสู่ ไปน้ำโม ข้าเจ้าผ่านเบิดแล้วยายฉิมยังผ่านน้ำโมอยู่เหลือแต่พันแนวหนาโชว์นะคะ กล้วยหอมเขียวนะคะนี่ แต่ว่า1 2 3 4 5 6 7 7 หวีพอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งนะฟางก่อนเนาะ หักเลย หักไปน้ำกัน เนี่ย นะคะ ปีกินไม่ได้นะคะขมใบก็ใส่ไม่ได้ กินได้แต่หน่วย พอแล้วเอา7 ปีพอ นะคะ สวัสดีค่ะ หน้าสดหน้าเต็มบักกล่องไปเลยเลย เดี๋ยวฝากไว้ก่อน